มาครับคุณผู้ชมคลิปนี้อยู่กับเจ้าตัวรถไซส์มินินะครับ Suzuki Swift ครับที่วัยรุ่นหลายๆท่านนะครับตามหาไว้ใช้งานกันอยู่นะครับสำหรับรุ่นย่อยคันนี้ครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล Next ปี สองพันยี่สิบสาม ได้เป็นสีแดงจี๊ดจ๊าดแบบนี้กับราคาค่าตัวเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์คันนี้จัดยอดได้เต็มเลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับในเรทฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล Next นะครับก็ฟังก์ชันใช้งานง่ายนะคุณผู้ชมแล้วก็ขับขี่ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับนี่นะรถไซส์มินิคันนี้นะครับก็ยังว่างอยู่นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดภายนอกภายในแล้วก็พาเช็คโครงสร้างรอบคันใครที่มองหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ Suzuki Swift มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นในบริษัทดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปทออโต้นะครับคลิปนี้อยู่กับเจ้าตัว Suzuki Swift ครับรถไซส์มินิที่หลายๆท่านตามหาไว้ใช้งานอยู่นะครับใช้งานง่ายนะฮะประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีครับคันนี้และที่สำคัญราคาสุดคุ้มสุดประหยัดและพี่ได้ปีใหม่ๆไปใช้งานด้วยนะครับคันนี้ครับ Suzuki Swift รุ่นย่อย หนึ่งจุดสอง จี แอล Next ได้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับขายเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นสีแดงนะครับใครที่ชอบสีแดงถูกโฉลกกับสีนี้นะไม่ควรพลาดเลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับในเรทตลอดอายุสัญญาด้วยนะครับนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมนะครับทั้งภายในภายนอกแล้วก็พาชมโครงสร้างรอบคันกันเลยนะครับสีแดงสวยมากนะคุณผู้ชมนะครับ Suzuki Swift ราคาประหยัดแบบนี้นะฮะใครที่มองหารถคันแรกนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับไม่อยากแบบซื้อรถแพงๆนะครับอยากลองขับนะฮะไปได้นะครับทั้งขับขี่ในเมืองแล้วก็ขับขี่ทางไกลนะครับไซส์มินิจอดง่ายนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล Next ครับไฟหน้าได้เป็นโคมไฟ Multi Reflector นะครับโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยคราบเหลืองนะครับเหลี่ยมสันคมบอดี้สีแดงนะครับเงาวับเลยคุณผู้ชมไม่มีรอยขูดขีดนะครับรอยบุบรอยยุบไม่มีนะคุณผู้ชมมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ครับซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับป้ายทะเบียนได้เป็นกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับห้าขอยแปดห้าห้าสี่นะครับนี่ฮะโอ้โหไม่มีรอยบุบรอยยุบนะคุณผู้ชมได้ปี สองพันยี่สิบสาม ปีใหม่ๆไว้ใช้งานเลยแล้วก็ที่สำคัญราคาประหยัดจริงๆนะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล Next นะฮะ ตัวล้อเนี่ยได้เป็นล้อกระทะนะครับของเดิมจากโรงงาน Suzuki นะครับใครจะเอาไปใส่ล้อแต่งล้อเพิ่มนะครับก็ถือว่าเพิ่มความดุดันความหล่อเหลาให้กับตัวรถให้กับน้องได้นะครับแล้วก็รัดมาพร้อมยางดันหลอบนะครับ ล้อขอบ สิบห้า แบบนี้เลยนะครับนี่สำหรับภายในนะครับซุ้มโป่งล้อครับนี่ฮะก็ทำความสะอาดไปให้เรียบร้อยนะครับโอ้โห โช้คของเดิมโรงงานนะคุณผู้ชมได้เป็นรถโครงสร้างเกรด A ไปใช้งานนะครับนี่ฮะรอยต่อซุ้มวงล้อครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับเหลี่ยมสันคมบอดี้สวยงามครับไม่มีรอยบุบรอยยุบแบบนี้นะครับรถไซส์มินินะครับก็คันนี้ผ่อนชิลนะฮะราคาประหยัดคันนี้ยังว่างอยู่แล้วก็มีการตรวจรถจากหน่วยงาน inspection ภายนอกให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะถึงสองร้อยสิบห้าจุด นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันครับคันนี้นะฮะกระจกก็เป็น part เดิมจากโรงงานซูซูกินะครับนี่นะกระจก part เดิมทุกบานนะครับไม่มีชนไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับแล้วก็ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้ครบจบกระจกข้างครับสีเดียวกับตัวรถปรับและพับแบบไฟฟ้าเรียบร้อยคันนี้รองรับกุญแจรีโมทเป็นกุญแจ Smart Keyless Entry นะครับให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆสวยงามผิวพรรณบอดี้เนียนกริบเลยนะครับเหมือนพี่ออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงมาเลยนะครับไฟท้ายครับได้เป็น แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้เลยสวยๆนะครับนี่นะฮะด้านท้ายเขาเหมือนแบบพวก Mini Cooper นะ นะครับโอ้โหสวยมากผู้ชมนะครับคันนี้ใส่ล้อเปลี่ยนล้อนะครับหล่อเลยนะครับหรือว่าจะขับเดิมๆก็ได้ใครที่ไม่ซีเรียส นะครับตัวบอดี้ด้านหลังครับก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบเช่นกันนะครับไม่มีชนหน้าจิ้มหลังชนข้างมาแน่นอน นะครับเครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์ Dual Jet นะครับก็จะประหยัดน้ำมันนะครับเนื่องจากเป็นรถ Eco Car นั่นเองเป็นรถไซส์มินิขนาดเล็กนะครับให้ความคล่องตัวสูงแล้วก็ช่วงล่างของ Swift เนี่ย ช่วงล่างดีมากนะครับแล้วก็ฝาท้ายครับนี่ฝาท้ายเดิมไม่มีเปลี่ยนมานะผู้ชมนะครับติดฟิล์มมาให้รอบคันไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้เส้นไม่มีขาดนะครับนี่มีที่ปัดน้ำฝนให้เรียบร้อยด้านหลังนะครับไฟเบรกตัวที่สามอยู่ตรงกลาง นะครับ นี่แล้วเปิดนี่มานะครับเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะครับและนี่ฮะมีพื้นที่สำหรับเก็บของนะครับนี่กว้างระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะเบาะแถวสองเนี่ยสามารถพับได้นะคุณผู้ชมนะครับใครที่แบบอยากขนของเยอะๆนะนะฮะพับเบาะและเก็บของได้เลย นะครับนั่งสบายนะ นะครับนี่ฮะน็อตฝาท้ายครับไม่มีรอยแกะรอยแงะแบบนี้เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนสวยงามนะครับนี่นะฮะ บริเวณรางน้ำฝนนี่ครับยังเห็น spot เม็ดอาร์คอยู่เลยนะครับนี่ นะไฟท้ายของเดิมจากโรงงานนะครับโรงงานไทโคอิโตะนะคุณผู้ชมไฟท้ายของเดิมเลยนะครับของแท้นะคุณผู้ชมไม่มีเปลี่ยนไม่มีโดนไม่มีชนมานะครับมีโช้คค้ำฝาท้ายให้เรียบร้อยนะครับนี่ซีลซิลิโคนนะครับเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับนี่นะ โอ้โห ได้ของดีไปเลยนะในราคาสุดประหยัดแบบนี้นะ Suzuki Swift เนี่ยผมมีคันนี้คันเดียวในบริษัทเพราะว่าหายากสุดๆนะที่อื่นขายอยู่ประมาณ สี่แสนต้น นะครับหรือว่า สามแสนปลาย สามเก้าเก้า สี่ศูนย์เก้า ผมขายแค่สามหกเก้าคุณผู้ชมนะได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล Next นะคุณผู้ชม นะครับนี่และภายในครับ ใหม่มากคุณผู้ชมตัวเบาะเนี่ยนะครับไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับไม่มีรอยปงรอยปะอะไรแน่นอนนะครับแล้วก็คันนี้ติดตั้งพรม diamond cut มาให้เรียบร้อยนะครับสี ดำเดินด้ายมาสีแดงแบบนี้ทรงสปอร์ตและก็สวยสุดๆด้วยนะภายในไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับสบายใจได้นะ นะฮะนี่ครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนเรียบเนียนแบบนี้สวยๆเลย นะได้ปี สองพันยี่สิบสาม รถปีใหม่ๆนะคุณผู้ชมใช้งานต่อได้อีกยาวนะครับสิบปี สิบห้า ปีเลย นะโอ้โหรายละเอียดตัวรถทุกจุดทุกส่วนนะครับถือว่าสวยกริบเลยนะครับใครได้คันนี้ไปนะครับในราคานี้ถือว่าคุ้มนะฮะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน และพี่ดูครับน็อตนี่ไม่มีแกะไม่มีแงะนะฮะทั้งในและด้านนอกนะครับนี่ทั้งบนและล่างนะสติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆอยู่ครบนะครับ scuff plate ตรงรุ่นนะสวิฟนะครับนี่นะน็อตต่างๆก็ไม่มีแกะเช่นกันนะครับคันนี้ให้ปุ่ม push start มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มี traction control การลื่นการไหลปุ่ม auto start stop ประหยัดพลังงานมีให้ครบเลยนะครับ นี่ตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับเบาะผ้าทรงสปอร์ตไม่มีขาดไม่มีช้ำนะนั่งสบายๆนะครับขับขี่ในเมืองเนี่ยแบบใครหารถไว้แบบว่าขับขี่ไปเที่ยวบ้างนะครับขับขี่ไปทำงานไปกลับเนี่ย ไปกลับบ้านกับที่ทำงานเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์ความคล่องตัวสูงมากยิ่งขับขี่ในกรุงเทพนะนะครับยิ่ง เหมาะกับสถานการณ์เลยนะครับ พวงมาลัย multifunction ครับผู้ชมนี่นะครับด้านซ้ายก็สามารถปรับเปลี่ยน volume ได้นะครับเครื่องเสียงได้นะปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับเลขไมล์คันนี้ครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีกแปดร้อยเก้ากิโลเมตรนะครับเลขไมล์ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับไมล์มาจากร้านยังไงผมขายอย่างนั้นเลยนะไมล์หนึ่งแสนกับอีกแปดร้อยกิโลเมตรเท่านั้นมีการดูแล service มาทุกระยะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกนะผู้ชม นะครับอันนี้พี่สบายใจได้นะแล้วก็เม็ดอาร์คนี่นะครับเห็นชัดเจนแบบนี้โครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวคดงอไม่มีกรับสีหรือว่ากรอไมล์มาแน่นอนนะครับหากตรวจพบว่าเราดัดแปลงตัวรถนะครับเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ นะฮะรถสภาพสวยแบบนี้นะครับนานๆทีนะมีเข้ามานะราคาคุ้มอีกต่างหากผ่อนชิวๆแค่เดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับรายได้คันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับได้รถไซส์มินิแบบนี้ไปใช้งานและที่สำคัญไม่ต้องไปเสียตังค์เติมน้ำมันเยอะคุณผู้ชม นะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะ นะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะ นะครับ นี่ฮะเม็ดอาร์คนะครับสวยเดิมนะครับเดิมโรงงานแบบนี้ นะฮะรถเกรด A ครับมีช่างตรวจให้เรียบร้อยแล้วด้วยตรวจไปแล้วด้วยนะ นะครับตรวจไปแล้วด้วยนะพี่สบายใจได้นะครับในการออกรถกับที่บริษัททออโต้ นะฮะนี่นะครับเราคัดรถมีแต่รถสวยมาแน่นอนนะครับนี่ นะ โอ้โหใช้ยาวๆนะครับอ่ะ นี่เม็ด นะครับน็อตฝั่งนี้ก็ถือว่าไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะครับ ทั้งบนและล่างนะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันภายในกันบ้าง ใครที่สนใจคันนี้ทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้ที่ contact ด้านล่างนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะฮะ หรือจะ add ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้า สอง หรือใครอยากเข้ามาดูตัวรถตัวจริงคันนี้ก็ได้นะ ที่บริษัททออโต้สาขาที่ สอง ครับ เขตมีนบุรีกรุงเทพ ซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งใครมาไม่ถูก add ไลน์ผมมาเดี๋ยวผมส่ง location ให้ บอกว่าติดต่อคุณท็อปทออโต้ได้เลยนะครับ ที่ปรึกษาการขายนะ นะฮะและคันนี้พี่ต้องรีบหน่อย เพราะว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นสำหรับ Suzuki Swift และพี่ได้เป็นรุ่นดีด้วยรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล Next นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะนี่ นะครับ เข็มหน้าปอดเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ครับทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับนี่สวยๆนะฮะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ หาเลขไมล์ไม่เจอนะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ หนึ่งแสนกับอีกแปดร้อยกิโลเมตรนะคุณผู้ชม นะครับ อ่านี่ไงนี่ฮะ เลขไมล์วิ่งอยู่ หนึ่งแสนกับอีกแปดร้อยกิโลเมตรครับ นี่นะฮะแล้วก็จอกลางนะครับได้เป็นระบบทัชสกรีนเรียบร้อยสามารถฟังเพลงฟังวิทยุได้ครับ นี่นะฮะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะ นะครับตัวแอร์เนี่ยเขาได้เป็นแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยนะครับอ่าผมลืมบอกไปว่าตัวจอเนี่ยเครื่องเสียงเขาต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับผู้ชม นะครับต่อบลูทูธได้นะครับนี่ได้แอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีรูเสียบอ่า power outlet ให้ หนึ่ง จุด นะครับนี่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อีก หนึ่ง จุดนะครับ เกียร์ออโต้แบบนี้ฐานเกียร์ตกแต่งเป็นลายคาร์บอนเคปรานะครับนี่ใช้งานง่ายครับผู้ชมเบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับนี่ นะแล้วก็ที่วางแก้วมีให้ครบ นะครับด้านบนก็ไฟเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยนะครับที่บังแดดมีกระจกให้ครบนะครับ นี่นะฮะมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับนี่ นะคอนโซลด้านหน้าก็ถือว่าสวยเลยนะครับไม่มีรอยขูดขีดใดๆนะครับนี่เล่ม book service คู่มุงคู่มืออะไรต่างๆมีครบเลยนะครับคู่มือประจำตัวรถนะนะครับรถมีที่มาที่ไปประวัติศูนย์แน่นๆนะตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพัน คุณผู้ชมนะครับได้รถหนึ่งคันไปใช้งานอย่างน้อยก็สามารถคุ้มฟ้าคุ้มฝนเราได้ นะครับในยามที่แบบว่า ฝนตกนะครับเราก็ไม่ต้องไปเปียกฝน นะครับหารถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะครับสำหรับรถคันแรกหรือว่าใครที่เริ่มทำงาน นะครับทำงานได้ครบปีอยากมีรถสักคันนะครับนี่คันนี้ถือว่าคุ้มและตอบโจทย์กับการใช้งานสุดๆนะครับในชีวิตประจำวันนะฮะนะสำหรับพนักงานออฟฟิศนะครับ นะหรือว่าใครจะซื้อไปเอาไว้ใช้นะครับเป็นของขวัญเรียนจบให้แบบลูกสาวลูกชายก็ได้นะ นะครับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์เติมน้ำมันแพงนะครับเครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับจาก โรงงานขออภัยนะ Suzuki นะครับเป็นเครื่องยนต์ Dual Jet นะครับเครื่อง พันสองร้อย นะนะครับอัตราสิ้นเปลืองนะครับน้ำมันก็จะถือว่าน้อยนะครับ นะแล้วก็ไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วซึมบริเวณเครื่องยนต์นะครับเครื่องเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มียกมานะคุณผู้ชมนะครับเนี่ยช่างเขาตรวจให้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้ปกติแบบนี้ นะครับมีใบ certificate ในการตรวจรถให้ด้วยนะ นะครับนี่นะโอ้โห นี่น็อตอะไรต่างๆนะครับก็ ยังไม่แกะยังไม่แงะนะครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะคันหน้าครับรูกลมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังทุกอย่างอยู่ครบ นะฮะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยวันที่ สิบสาม เดือน เก้า ปี หกแปด นะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับแบต นี่ครับน็อตฝาหน้าครับไม่มีร่องรอยการแกะแงะขันไขขยับลอนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนนะครับรถปีใหม่พี่ๆนะครับสบายใจได้อยู่แล้วนะใช้งานต่อได้ยาวนะรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ใหม่ด้วย นะครับเช็คทุกระบบให้พร้อมใช้งานนะครับนะ Suzuki Swift ครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพัน อ่าประมาณ หกพันสามร้อย นะครับ นะในเรทแปดสิบสี่งวดนะครับตลอดอายุสัญญานะครับผ่อนเท่ากันทุกเดือนเลย นะฮะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเพียงโทรเข้ามาแล้วก็จองล็อกรถไว้เลยนะครับ สามพัน บาทนะเงินจองผมไม่มียึดนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับก็ฝากไว้ พิจารณาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปทอโต้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ